สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ก็จะมีไม้โกสนนะครับมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาในกระถาง 6 นิ้วนะครับ ราคาเพียง 150 บาทนะครับ ฟรีค่าบริการจัดส่งครับผม สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไม้นะครับใน กระถาง 6 นิ้วนะฮะจะเป็นไม้สายพันธุ์ไหนบ้างนะฮะก็ฝากลูกค้าทุกท่านคอยติดตามไปด้วยกันนะครับเริ่มจากต้นแรกฮะต้นนี้มีชื่อว่าอุดมสุขนะครับ สีสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอุดมสุขนะฮะสี กัดสวยงามแบบนี้นะฮะสีค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะกระถางนี้นะครับบรรจุในกระถาง 6 นิ้วฮะราคาเพียง 150 บาทนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งให้ไปเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ 065-203-3082 ครับ ID Line 0882299488 ครับ อุดมสุขต้นนี้นะครับ สวยมากนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยครับ นะครับสำหรับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับ สีแดงสวยแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบโทนสีหลากหลายเฉดสีเช่นนี้นะครับ รับรองต้นนี้สวยงามแน่นอนครับลูกค้าท่านไหนสนใจเทพรักษาต้นนี้ครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ราคาเพียง 150 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็ นำไม้โกสนนะครับ ฟอร์มสวยๆแนะนำให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจต้นนี้ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เทพรักษาครับผม นะครับ ก่อนจะไปดูไม้กระถางอื่นนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลัง ประสบปัญหาเรื่องยอดไม่เดิน ยอดไม่แทงนะครับ ตัดปักชำไปแล้วนะครับ ยอดไม่แทงออกเลยนะฮะก็แนะนำปุ๋ยสูตรนี้นำไปใช้กันได้เลยนะครับ ราคาเพียง 250 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าบริการจัดส่งฮะเรารับประกันครับ ถ้าใช้ไปแล้วภายใน 10 วันไม่เห็นผลนะฮะเรายินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับต้นปุ๋ยสูตรนี้ครับก็รับรองการันตีว่าใช้ดีนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็กลับมาซื้อซ้ำกันหลายๆครั้งเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังลังเลนะฮะก็ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ นะครับกระถางถัดไปฮะแนะนำกันนะครับในกระถาง 6 นิ้วนะฮะกระถางนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะครับ2ต้นด้วยกันเลยนะฮะสายรุ้งสยามสีสวยๆแบบนี้นะฮะรับรองรับไปแล้วนะฮะพร้อมจะออกงานแน่นอนครับสายรุ้งสยามครับ150 บาทนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ นะครับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่ามหาราชนะครับ วันนี้เรามานำเสนอ2กระถางด้วยกันนะฮะกระถางนี้เป็นกระถางแรกนะครับ สีน้องออกสวยเลยทีเดียวนะครับ มหาราชฮะเป็นต้นเดียวนะครับ ราคา 150 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจไม้ สายพันธุ์มหาราชนะครับ รับรองฮะสีสวยแน่นอนนะฮะก็ติดต่อเข้ามาสอบถามหาผมได้เลยนะครับ มหาราชต้นนี้นะครับ สีสวยฟอร์มแจ่มมากนะครับ กระถางถัดไปฮะมหาราชกระถางที่2นะครับ2ช่อด้วยกันเลยนะครับ สีค่อนข้างออกสวยเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านไหนเนาะกำลังมองหามหาราชฮะสีสวยๆแบบนี้นะครับ รับรองนำไปเลี้ยงต่อสีสวยไม่แพ้ต้นที่1แน่นอนครับวันนี้เราจัดให้2ต้นด้วยกันนะครับใน1กระถางฮะราคา150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากนำมหาราชไปเลี้ยงต่อนะฮะก็ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับ นะครับสำหรับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับหยาดมณี6นิ้วนะฮะ ให้ไป2กิ่งด้วยกันเลยใน1กระถางนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองนำไปเลี้ยงต่อ พอน้องเขาโตขึ้นนะฮะเขาจะแตกฟอร์มออกสีสวยมากนะครับ ฟอร์มเขาก็จะอลังการนะฮะอันนี้บรรจุในกระถาง6นิ้วนะครับเผื่อลูกค้าสนใจนำไปเลี้ยงต่อนะครับ150 บาทนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามหาผมได้เลยนะครับ หรือท่านไหนที่ไม่สะดวกนะครับกับผมก็มีเบอร์ติดต่อนะครับลูกค้าทุกท่านสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 065-203-3082 นะครับ ส่วน ID Line นะครับ 0882299488 เนี่ย นะครับลูกค้าท่านไหนเนาะที่ค้นหา ID Line ไม่เจอนะฮะก็แนะนำค้นหาเป็นเบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 นะครับ ต้นนี้นะครับ หยาดมณีนะครับ150 บาทเท่านั้นครับผม ครับสำหรับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะครับ ราศีเมษสีสวยๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะน้องกำลังกัดสีได้ดีเลยทีเดียวนะฮะรับรองนำไปเลี้ยงต่อลูกค้าจะได้สีสันที่สวยงามแน่นอนนะฮะ ต้นนี้นะครับ150 บาทนะครับราศีเมษนะครับ ครับสำหรับกระถางต่อไปกระถางนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับ ท่าช้างสีกลมกล่อมมากนะครับ สีสวยเลยทีเดียว ลักษณะเป็นหลายเฉดสีด้วยกันเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจท่าช้างสีสวยๆนะครับในราคาสบายๆฮะ150 บาทนะก็จะได้ฟอร์มล้นกระถางแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนชื่นชอบท่าช้างต้นนี้นะครับ หรือต้นอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับ นะครับมาแนะนำกันต่อนะครับต้นนี้นะฮะตัวเงินนะครับตัวเงินสีแดงสดใสแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกำลังมองหาตัวเงินครับในราคาสบายๆนะครับสีสวยฟอร์มดีแบบนี้นะฮะ150 บาทนะก็รีบทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะฮะหรือลูกค้าท่านใดนะที่ต้องการรับไม้โกสนเป็นจำนวนเยอะๆนะครับเราก็มีเรทราคาให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมก็มีจัดเรทราคาให้กับพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามหาผมได้เลยนะครับ สำหรับกระถางถัดไปฮะมีชื่อว่าตวงทองนะครับเมื่อกี้ตัวเงินไปฮะตัวเงินต้องคู่กับตวงทองนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจรับ สายพันธุ์นี้นะครับตัวเงินกับตวงทองนะครับรับรองเป็นชื่อมงคลแน่นอนฮะไปประดับไว้ที่บ้านหรือว่าสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับสำหรับตวงทองต้นนี้นะครับ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยครับ นะครับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับมั่งมีทรัพย์วันนี้ครับชื่อมงคลให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับมั่งมีทรัพย์นะครับ150 บาทนะฮะขนาดฟอร์มและขนาดสีแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับรับรองถึงมือลูกค้าและสีสวยแน่นอนนะฮะสีนี้ก็ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ150 บาทนะครับ ฟรีค่าบริการจัดส่งครับเก็บเงินปลายทางได้เลยครับผม นะครับกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะครับฟอร์มกำลังแจ่มเลยนะครับในกระถาง6นิ้วนะครับน้องโตไปก็รับรองว่าเป็นฟอร์มกอแน่ๆนะครับนะฮะกระถาง6นิ้ว150 บาทนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับดอยปุยต้นนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับเรามีจำนวนให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น6นิ้ว8นิ้วแล้วก็กระถาง11นิ้วนะครับผมก็สามารถจัดเรทราคาให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่ต้องการรับไม้โกสนไปจำหน่ายต่อนะครับก็ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะครับ ไปกันต่อครับกระถางนี้นะครับมีชื่อว่าท้าวชัยเสนนะครับท้าวชัยเสนนะครับมาในราคา150 บาทนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งครับในราคาที่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะสบายสบายกระเป๋านะครับกับขนาดฟอร์มและขนาดสีที่สวยๆแบบนี้นะครับ150 บาทฮะฟรีค่าบริการจัดส่งนะครับสำหรับท้าวชัยเสนต้นนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจชอบลวดลายนะครับสายพันธุ์ท้าวชัยเสนนะฮะเขาก็จะค่อนข้างที่จะงดงามเลยทีเดียวเลยนะครับให้ลูกค้าดูในวิดีโอเอานะครับงดงามมากนะฮะท้าวชัยเสนนะครับ นะฮะกระถางถัดไปฮะกระถางนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองทองนะครับเศรษฐีเมืองทองครับมาในฟอร์ม6นิ้วนะครับฟอร์มล้นกระถางทุกกระถางนะครับสำหรับไม้ของสวนใบไม้หลากสีนะครับรับรองทั้ง6นิ้ว8นิ้วแล้วก็11นิ้วนะครับเต็มทุกกระถางนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจสายพันธุ์ไหนก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เศรษฐี เมืองทองนะครับ150 บาทเท่านั้นครับ นะครับกระถางถัดไปฮะเพชรพังงานะครับ เพชรพังงาสีน้องจะสวยมากนะครับเพชรพังงานะครับ ผมคัดสีให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสีที่สดใสสวยงามมาเสิร์ฟคุณลูกค้านะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสายพันธุ์ไหนครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ065-203-3082 ครับ ID Line 0882299488 นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับสายพันธุ์ไหนนะครับนอกจากสายพันธุ์ที่ผมนำเสนอนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเรามีกว่า200 สายพันธุ์นะครับรองรับให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ นะครับสำหรับกระถางถัดไปให้กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับ เพชรชมพูมาขนาดฟอร์มสวยๆเช่นนี้นะครับ สบายๆฮะ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นำไม้ ที่ดีๆสวยๆให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ150 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจต้นนี้นะครับไปครอบครองนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเพชรชมพูนะครับ นะครับกระถางถัดไปฮะมีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับ ขุนเหล็กนะฮะต้นนี้ก็สวยมากนะครับขุนเหล็กนะฮะสีน้องกำลังสวยมากเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้นะครับอันนี้ สีเนาะกำลังสวยเลยทีเดียวนะฮะสีชมพูอ่อนๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับชอบโทนสีเช่นนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งครับผม นะครับกระถางถัดไปให้กระถางนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับเศรษฐีหาดใหญ่ครับมาในกระถาง6นิ้วนะฮะ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับสีสวยมากนะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับสีออกหมดทุกใบเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ครับผมก็มาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับก่อนจะจบนะครับผมก็มี1ต้นมานำเสนอนะครับในกระถาง8นิ้วนะครับกระถางนี้ต้นนี้มีชื่อว่ากุหลาบนะครับกุหลาบวันนี้ผมให้ในราคา230 บาทครับฟรีค่าบริการจัดส่งเลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจไม้กุหลาบต้นนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ สีสวยมากนะครับกุหลาบต้นนี้นะครับ ครับผมก็จะมาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับผมก็ฝากปุ๋ยสูตรนี้นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรลับพิเศษจากทางสวนใบไม้หลากสีเลยครับ ก็จะช่วยในเรื่องของยอดโดยตรงนะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังประสบปัญหายอดไม่เดินยอดไม่แทงนะครับก็แนะนำปุ๋ยสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้าก็จะได้ไม้ที่ยอดเดินดี ยอดแทงออกนะฮะยอดสมบูรณ์แบบนะครับ รับรองได้นะครับ เห็นผลแน่นอนครับ 1 ถุงจะบรรจุ 1 กิโลกรัมนะฮะราคา 250 บาทนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งครับ ลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ก็จะได้สีไม้ฟอร์มสวยๆนะครับ ยอดเดินดีลักษณะนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนน้องกำลังลังเลนะก็ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ ผมก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็กำลังเปิดช่อง YouTube อยู่นะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกคนนะไปกดติดตามผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่คอยอุดหนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซก็ดี หรือทาง YouTube ก็ดีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจไม้ชนิดไหนสายพันธุ์ไหนนะฮะก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมก็มีเรทราคาให้กับคุณลูกค้านะครับ เมื่อลูกค้าต้องการรับไม้เยอะๆนะฮะก็ลองโทรเข้ามาสอบถามหรือติดต่อเข้ามาสอบถามหาผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ